สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมแล้ว พวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะ แต่ละมื้อก็ซ้อมแบบนี้ล่ะ แต่มื้อนี้กะเป็นมื้อที่พิเศษ เพราะว่าพวกเราครูจะนัดซ้อมพร้อมกัน ก่อนอื่นก็ต้องบอกพ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องทุกคนก่อนว่า อยู่ในบ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามีสองวง แล้วแต่แต่ละมื้อพวกเราก็แบ่งแบ่งกันซ้อม แบ่งเวลากันว่า ปกติมีเวทีเดียวเด้ ก็แบ่งกันขึ้น เอ้า สาวน้อยลำเพลินโชว์ขึ้น เวลานี้หาเวลานี้ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อแบบนี้นะ แต่บาดนี้เพิ่นมาตั้งเวทีให้พวกเราแล้วสองเวทีข้างๆกัน เดี๋ยวแอดจะมารีวิวให้เบิ่งเป็นคลิปต่อไปเด้อ ส่วนคลิปนี้แอดจะพาพ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องทุกคนมาเบิ่งว่า อ๋อ มื้อนี้ มื้อนี้อั่นแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดหยังน้อให้พวกเรากินน้อ เพราะว่า เพราะว่าครูนัด ครูนัดสิบเอ็ดโมง แอดก็อยากรู้คือกันว่าแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดหยังน้อให้พวกเรากินวันนี้ เดี๋ยวแอดจะพาพ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องทุกคน เดินไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังให้พวกเรากินแต่ละมื้อแต่ละเว็น ถ้าผู้ใดติดตามไว้กะ อั่น <laughs> แอดก็บ่ได้ค่อยลงคลิปให้เบิ่งกะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า จั่งใดก็อยากให้ติดตามคือเก่านั่นล่ะ แพนได้หยังกิน
ได้ข้าวขาหมูค่ะพี่แอด
เอ้า คือเฮ็ด คือจ้ำจุดจ้ำจุดเฮ็ดหยัง
ไม่ครับ
ปิดซิว
จ้ำจุดเฮ็ดหยัง
ปิดซิว
ครับพี่
อ๋อ แต่งหน้า
ใช่แต่งหน้าหนักเกิน
แต่งหน้าซ้อม อ๋อ โอเค
ใช่ค่ะ
แต่งหน้าซ้อม มันจะไม่หยื่อพึ่งพึ่งพังว่างบนเวทีใช่ไหม
ใช่ค่ะปีนี้อาจจะเห็นน้องแพน
น้องแพนอยู่
เยอะแถวสองค่ะ
อยู่ เอาอันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์นะทุกคนลืมบอกเอาบอกท่านผู้ชมหน่อยว่าปีนี้ไปอยู่
ใช่ค่ะ สาวน้อยเพลินโชว์ค่ะอยู่
ปิ๊ก
ประมาณสองเพลงสามเพลงอยู่แถวสี่ค่ะที่เหลืออยู่แถวสองหมด
โอ้ยทั่วเวทีเลยเนาะ ไปทั่วเวทีเลย
ใช่ค่ะไปทุก
ปกติปีปีก่อนนี่เต้นด้วยกันอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะใช่ไหม
ใช่จ้า
อันนี้ชื่ออะไร
ชื่อน้องดรีมอยู่แถวสาม
น้องดีมอยู่แถวสาม ปกติอยู่ อยู่วงอื่นมาก่อนแล้วมาอยู่สาวน้อยปีหนึ่ง สาวน้อยลำเพลินโชว์เหรอ
ไม่ไม่เคยเป็นปีแรกที่อยู่วงหมอลำ
หรอ
นางเต้นดีนะพี่
อุ้ยจะอยู่ได้บ่เนาะ
เต้นดีนะ
บ่
มันต้องนั่ง
บ่แม่นละ อันยังบ่เปิดวงแล้วกลับบ้านก่อนได
โอ้จอมันติดขนาดนี้แล้วไม่กลับ
เออ มาแล้วก็ต้องอยู่ด้วยกันจนปิดแล้วดูการปิดวงแล้วเราถึงกลับเมื่อหาพ่อแม่เรา แล้วเขาเปิดวงซ้อมแล้วเราค่อยมาใหม่แบบนี้น่ะ แล้วก็เรื่อยๆแบบนี้แหละบ่แม่นสิยังบ่ออกวงเมื่อก่อน เสียเวลาซ้อมแล้วนี่ดิเห็นบ่ล่ะ
เมื่อหลายคนแล้ว
ออกบ้างท้อบ้างนู่นนี่นั่นก็ตามแต่นั่นล่ะสู้ๆ ปีแรกเด้นี่ป้า นี่โอ้ยลืมไปเลยว่าเฮ็ดหยังกินป๊าดแทบช็อก เดี๋ยวจะเอามาถ่ายคลิปแทบช็อก เอาอีหลีบนี้ เอามาแต่ใส่
นี่ค่ะพี่
เอา เอาหมดแล้วสิได้กินบ่นอ
เนี่ยค่ะ
ต้องกินข้าวขาหมูมีจำ
เดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วสิมา อุ้ย ข้าวขาหมูเหรอ
ใช่ค่ะอร่อยมากเลย
ต้องขาหมูมีกำ
คือเอาน้ำหลายเลย
ลาบคือหลายแห่ง
มันจะเป็นแกงขาหมูแล้ว
มันลวงอ่ะพี่น้ำมันลวง
อันนั้นล่ะเขาทำอะไรกิน เดี๋ยวไปดูก่อน แค่นี้ล่ะ นี่
บ๊ายบาย
อุ้ย ทุกคนอยากจะบอกว่ามันมีอันนี้นะ มันมี
ใครอยากกินส้มตำ
มีครัว มีครัวสองครัวเนาะ ครัวสาวน้อย อันนี้สาวน้อยอะไร สาวน้อยลำเพลินโซ อันนั้นสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่บางทีแอดก็มาลักกินครัวนี้แหละ <laughs> เออ บางทีก็มาลักกินครัวนี้แหละโมแมนก็สร้างกินเลยค่ะจ้ะ
อะไรคุณแอด
คอยว่า อันนี้ อันนี้ครัวสาวน้อยลำเพลินโซนี่ครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงใช่ไหมคอยอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงคอยบางทีเขาก็มาลักกินครัวสาวน้อยลำเพลินโชว์
เธออยู่พ่อตูมไงพ่อตูมกินได้สองครัว
<laughs> อ๋อ ถ้าคนทำซุปกินได้เบิดเลยบอกแม่
กินได้หมดถ้าอยากถ้ามันมี
อันนี้ อันนี้
อาหารเที่ยงนี้
อาหารเที่ยงบอกแม่
อาจารย์ไปยกหม้อด้วยสิ
อ๋อ อุ้ย
ไม่จะว่าอุ่นมันเป็นไข่ไม่ใช่แบบ
ฟักทองฟักทอง
น้ำยังไม่เปื่อยดีเท่าไหร่
ฟักทองฟักทอง โอ้โห นี่นะครับทุกคน กลัว กลัวแดนเซอร์ลืม ก็เลยติดป้ายไว้ให้ <laughs> อันนี้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ยนำทีมโดย เจนุ้ยหรือว่าแม่นุ้ย แม่เฮ็ดย่าง
แกงฟักทอง
อ๋อ อันนั้นเหรอ อันที่เราปอกนั่นเหรอ อ่า นี่ อันนี้ส้มตำนะคะ ส้มตำตำได้ตลอดเรื่อยๆ ฝั่งนี้ก็เป็นห้องชุดพี่เนท ห้องชุดพี่เนท พี่น้ำ ฝั่งนี้ก็เป็นห้องชุดครูเอ สินะทุกคน ส่วนทางทางเดินทางแดนเซอร์เดินมากินข้าวกับทางนี้ เดินมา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  ใครเป็นแดนเซอร์สาวน้อยลำเพลินโชว์กับไปนี่ ใครเป็นแดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับมานี่ ซี่นะทุกคน ง่ายๆเรียบหรูดูสไตล์ บ้านพักสาวน้อยเพชรบ้านแพง ข้างล่างก็สิเป็นสระสระน้ำอโนดาต แต่เราลงไปไม่ได้นะมันเปื้อน <laughs> เดี๋ยวมันจะหล่มตุม เดี๋ยวมันจะหล่มตม ลอยว่องๆอยู่กลางเวกลางน้ำพู้นแหละ นี่ ข้างๆข้างๆสระกันมีตูบให้เด็กน้อยนั่งเล่นนะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยววันหลังแอดจะมา แอดจะเอาเปลมาผูก ตรงนี้หาตรงนี้น่ะ แล้วก็นอนเย็นสบายเลยเนาะ จะได้เห็นวิวน้ำด้วย จะได้แบบ เวลาแอดมาพากย์เสียง ถ่ายคลิปแทบช็อกนะทุกคน แอดจะมาพากย์เสียงอยู่นี่แหละ เพราะว่าเสียงมันจะไม่รบกวน แอดก็จะนั่งตรงนี้แหละนี่ไง ตรงนั่งประจำของแอด เพราะว่ามันจะไม่มีเสียงรบกวน เพราะมันมันอยู่ดัง มันอยู่ไกลอ่ะ มันอยู่หลังๆเลยนะทุกคน มันก็เลย มันก็เลยไม่มีเสียงรบกวน เราก็พากย์เสียงสะดวกสบายแบบนี้ พากย์เสียงมันก็ไม่มีเสียงรบกวน มายุ่มมายิ้มมายุ่มมายิ้มนะ ข้างหลัง หลังบ้านพักก็จะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา อ้อมทุ่งไร่ทุ่งนาหมดเลยนะทุกคน มีแค่สาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งอยู่กลาง ไม่รบกวนชาวบ้านชาวช่องเขาแน่นอนจ้า <coughs> เนี่ย ห้องน้ำก็มีสี่ทิศห้าทิศถุดโอ้ย แทบซอกเลยห้องน้ำเยอะมากเลย แดนเซอร์ล้างไม่ไหวแล้วแม่
ล้างไม่ไหวแม่อย่าว่าแต่ล้างเลยค่ะยายยังไม่มีเวลาไปทิ้ง
<laughs>
คนมาเพิ่มแล้วห้องน้ำไม่เห็นเลยพวกสกปรกแล้วเนี่ย
แดนเซอร์มาเพิ่มแล้วเนาะ
เออปกติแม่ก็ได้ทำไม่ได้ทำ
โอ้นี่ละ ไปละแม่ เดี๋ยวมาตักเอาข้าวไปกิน ถ่ายรอถ่ายคลิปให้พ่อแม่ไอ้ไอ้น้องทุกคนได้เบิ่งก่อนอย่างมันกินข้าว นี่ ห้องน้ำฝั่งนี้ก็จะเป็นสระอโนดาต สระอโนดาตมีแต่ผักบุ้งนะทุกคน สระตัวนี้มีแต่ผักบุ้ง ปีก่อนนะมีดอกบัวด้วย แต่ปีนี้ผักบุ้งมันเยอะ มันหลายนะ ดอกบัวก็เลยขึ้นบ่ได้ ฝั่งนู้นจะเป็นสระ สระตรงที่แอดพาพ่อแม่ไอ้ไอ้น้องทุกคนไปเบิ่งนะ มันจะไม่มีผักบุ้ง มันก็มีแต่น้ำนั่นแหละ มันก็น่าลงอยู่ตรงนี้ แต่มันบอกน่าลงนะ นี่อนาคตมันจะเป็นแบบ ต้นมะพร้าวเห็นไหมทุกคน พออนาคตแล้วต้นมะพร้าวมันใหญ่ มันก็โอ้ยเหมือนเหมือนทะเลเลยนะ ตรงนั้นก็เป็นผักสะอมนะ มันไม่มียอดเลย เพราะว่า เรากินมันบ่อย ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกินมันบ่อยมากเลย มันก็เลยขึ้นยอดไม่ทัน มันเวลาเรากินแล้วมันหอมมันแซ่บมัน มันก็เลยป่งไม่ทันนะทุกคน เข้าใจบ่จ้ะ นี่ต้นนู้นต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นมะม่วงนะทุกคนตรงนี้นะนี่ต้นมะม่วงสองต้นต้นหนึ่งต้นสอง แต่มัน ลูกมันโตไม่ทันหรอกเพราะว่าพวกเรากินตลอด มันโตแค่โตแค่โตแค่นี้พวกเราก็ไปบิดเอามากินแล้ว ไม่ปล่อยให้มันโตใหญ่หรอกทุกคน เพราะว่า ชอบกินมัน ไม่รู้ใครปลูกไว้แหละเนาะน่าจะเป็น พ่อโจหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่แอดมาอยู่มันก็มันก็โตขึ้นแล้ว แต่มันยังไม่มาแต่มันยังไม่มีลูกไม่มีหมากมันนะ เนี่ยลูกมันเพิ่งโตเล็กๆเนี่ย เนี่ยลูกมันมองไปแต่ไกลก็เห็นอยู่ นิดนึงเนาะ ไม่ปล่อยให้มันโตแล้วกินมันก่อนเลยจ้า แอดขอจบเพียงคลิปนี้เพียงเท่านี้ก็เด้อจ้า เดี๋ยวจะไปขอกินข้าวกินน้ำแล้วก็ขึ้นไปซ้อมไปเต้นไปสร้างสรรค์ผลงานเพื่อมอบความสุขให้พ่อแม่ไอ้น้องหน้าเวทีนะจ๊ะ ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเข้ามาดูให้หน่อยนะจ๊ะ